Sorry ass D J.
วันนี้เราก็มากันที่ตลาดโก้งโค้ง
You can get some.
บางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็จะพามาเดินชมตลาดครับผม ที่มีสินค้ามากมายครับ ตลาดโก้งโค้งก็คือเมื่อก่อน พ่อค้าแม่ค้าก็นำสินค้าวางกับพื้นครับ เวลาจะเลือกซื้อก็ต้องโก้งโค้งครับ
Sorry ass D J.
ก็เลยเป็นชื่อตลาดโก้งโค้งครับผม เสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะมากนะครับ สินค้าก็มากมายเลือกชมเอาเลยครับ มีทั้งหัตถกรรมจักสาน สินค้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยถูกใจสาวๆครับ สินค้าก็มากมายเดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ ผู้คนก็มากมายมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ตลาดก็กว้างขวางครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะ ครับ
Sorry ass D J.
สึกว่าจะเจอที่หมายนะครับ ขนมไทยนั่นเองครับ ยี่สิบบาทถูกด้วย ต้องลองสักหน่อยครับ มาทั้งทีครับผม
You can get some.
ขนมกล้วยนาบครับ หากินยากแล้วนะครับ
Sorry ass D J.
ตอนนี้ ไก่บนเลือดจะกินฝักบัวครับ ได้แล้วครับ สองถุง สี่สิบบาทครับ ไม่แพงครับ ไม่แพง
Get some.
ได้ของกินแล้วก็เดี๋ยวเราชมตลาดกันไปเรื่อยๆนะครับ กว้างขวางมาก เดินกันไปเรื่อยๆนะครับผม
Sorry ass D J.
ที่เรามานี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็เยอะแยะมากมายครับ ตอนเข้ามาก็ที่จอดรถหายากครับ ค่อนข้างเต็มนะครับผม เห็นเขาจอดกันข้างถนนเป็นแถวยาวนะครับ วันอาทิตย์ครับผมคนเยอะครับ
You can get some.
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเริ่มหิวแล้วครับ ไปหาของกินกันดีกว่าครับผม
Sorry ass D J.
You can get
Sorry ass D J.
You can get some.
เดี๋ยวก็จะลองก๋วยเตี๋ยวกันคนละถ้วยนะครับ
Sorry ass D J.
ถูกใจไกด์บุญเลิศแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
You can get some.
ส่วนบริเวณตรงนี้อยู่กลางตลาดนะครับ อยู่ตรงกลางตลาดเลยนะครับ
Sorry ass D J.
ท้องอิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินชมตลาดกันต่อนะครับ เดินชมกันไปยาวๆนะครับ ตลาดก็ยังยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินให้สุดนะครับ
You can get some.
ผู้คนก็มากมายครับ ตลาดก็คึกคักนะครับ
Sorry ass D J.
You can get some.
พ่อค้าแม่ค้าก็ใส่ชุดไทยย้อนยุคนะครับ
Sorry ass D J.
ด้านนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งนะครับ จะพวกของกินขนมแล้วก็อาหารนะครับ
You can get some.
ที่พาเดินวนมาตรงนี้น่าจะสุดแล้วนะครับ
Sorry ass D J.
You can get some.
ที่เห็นสวยๆ ใสๆ งามๆ นี่ของปลอมนั้นนะครับ ผลไม้ปลอม ไข่ปลอมครับ
Sorry ass D J.
ตรงนี้เป็นเครื่องจักสานนะครับ มีตะกร้า ตะแกรง ฝาชีนะครับ เลือกดูกันเลยครับ เยอะแยะมากมาย
You can get some.
ตอนนี้เราก็เดินมาจนรอบตลาดแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปการพาเที่ยวตลาดโก้งโค้ง ถ้าชอบการเดินชมตลาดก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับผม จะได้มีกำลังใจพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ